ตัวดิฉันคือมหาราณีใหญ่ อยู่ในดงพญาไฟห่างไกลลับตา มีเสือช้างเป็นทหารบริวารมากหนักหนาอยู่เดียวเปลี่ยวอุราพาให้กลุ้มใจ จะทำยังไงไอ้จะทำยังไงถึงจะได้คู่เชย เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์ รักโลภโกรธหลง ร่วมวงพัวพันช่วงชิงแก่งแย่งขัน แผ่นดินลุกเป็นไฟ เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือศาสตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลกาฬบุษราคำมุกดาองค์เป็นไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลกาฬบุษราคำมุกดาองค์เป็นไพฑูรย์เพทาย
อสูรวารินเฝ้าขันลึกลับและอยู่ใต้พื้นดินวารินยักษ์ใหญ่ใจไม่เอ็นไว้ใครริษยายังรู้ทุกเรื่องราวว่าชีวิตคือมายาคันปากอยากเล่าโอ้ยไม่เอาเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์เพทาย ขันแก้วนพเก้า
เมืองวิปลาส ดีนะไม่เป็นคู่หมั้นของลูกระงับเนตร
นั่นน่ะสิเกือบไปแล้วไหมล่ะ
เมืองประสาทกลับอย่างเงี้ยก็เหมาะกับชื่นอารมณ์แล้วแหละพี่คะอย่าให้เห็นลูกเราเชียวลูกเรายิ่งน่ารักอยู่ด้วยเกิดพระโอรสมาหลงรักเข้าจะแย่ไปคะ เลอะหมดเลยเพคะ ขยักแยง
ถึงแล้วเพคะพระธิดา
เสด็จแม่
ลูกระงับเนตรของแม่ มานี่มาลูก
วันนี้เป็นยังไงบ้างเพคะ เสียดายที่ลูกไม่ได้ไปด้วย
ดีแล้วล่ะลูกที่ไม่ได้ไป <laughs> อนาคตแม่จะหาคนดีๆให้ลูกเอง ไม่ต้องห่วงนะคนสวยของแม่
พวกมันพูดแบบนั้นจริงเหรอ
เพคะ
น้อยพอเห็นว่าดีก็อยากให้ลูกตัวเองได้ พอไม่ดีกลับโยนมาให้เรา คอยดูนะถ้าเราโตขึ้นเราจะแย่งทุกอย่างคืนมา แล้วเราจะทำให้ระงับเนตรกลายเป็นตัวซวยของบ้านเมือง ทุกคนจะต้องเกลียดมัน เจ้านกฮูกฟูไฟยานาฬิการพระเจ้าสวยดีนะว่าไหม อะไรไม่สวยงั้นหรือ อ๋อเจ้าเห็นมาตัวสิแล้วนะสิ ใช่สิ แต่สำหรับเราอ่ะก็เคยเห็นมันครั้งแรกนี่นา เสียงเขาขอความช่วยเหลือน่ะ
เฮ้ยมันอยู่นั่นไง
เฮ้ย เฮ้ยเด็ก เด็กโผล่มายังไงวะเนี่ย
เกือบโดนเด็กแล้วมันละพี่
พวกมันดูรังแกแม้กระทั่งสัตว์ตาดำๆ
มันพูดอะไรของมันวะ
ข้าก็ไม่รู้
เฮ้ยไอ้หนูหลบไป เดี๋ยวเสือมันก็กินเองเอาล็อก
ไปเถิดหนีไป
มันหนีไปนู่นแล้วพี่
ตามไป
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เป็นมาได้ไง
เฮ้ย ปล่อย ปล่อยข้า
เป็นยังไงล่ะจากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าเอาตัวรอดกันเองแล้วกัน
เฮ้ยนี่ แกจะเอาอะไรกับพวกข้าวะ ล่าสัตว์ใครๆเขาทำกันทั้งนั้นแหละ
ปล่อยข้า
ปล่อยเข้าไปนะ
เจ้าว่าใครๆเขาก็ทำอย่างนั้นเหรอ
ใช่นะสิ มาลงโทษอะไรแค่พวกข้าวะ
ก็จริง
ปล่อยข้า
ไม่งั้นเราจะลงโทษให้หมดทุกคนเลยพวกมนุษย์ป่าเถื่อน
อ้าวทำอะไรจ๊ะ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ เฮ้ยวิ่งดีๆระวังระวังดูน้องด้วยลูก
ว่า ว่า ไป จงเป็นอิสระเถอะจะกลับให้พวกนี้จับอีกล่ะ โชคดีนะ บ๊ายบาย
เฮ้ยไก่ข้า
เฮ้ย ควายข้า
มองเราทำไม
น้อยเด็กคนนี้ลูกเต้าเหล่าใครมาสร้างความเดือดร้อน
จับเลย ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
อะไรวะ
อยากกินเนื้อสัตว์
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ย
หายไปไหนอะ
เฮ้ยนั่นไงเอ็งเป็นใครวะเนี่ยมันชักจะมากไปแล้วนะเว้ยเดี๋ยวข้าจะจับเองส่งกำนันเดี๋ยวนี้เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไร อะไรเนี่ย
พอใจเจ้าหรือยังล่ะเด็กน้อย
โอ้ย โอ้ยปล่อยค่ะ โอ้ย
เจ้าคือใคร ฤาษีเหรอ
ตามเรามา
ไม่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ย
จะมาทำไมอีกเนี่ย อี ย่า เฮ้ยภาวะของเราท่านทำได้ยังไง
อยากรู้ก็ตามข้ามาสิ
ไม่ เฮ้ย ย่า โอ๊ย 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 ไปแล้วนะ โอ๊ย โอ๊ย ไปแล้วนะ
เจ้าเทพคนป่าตัวน้อย เจ้านี่มันช่างพยศยิ่งกว่าราชสีห์ เห็นทีคงต้องปรับทัศนคติกันชุดใหญ่ รวมทั้งพี่น้องของเจ้าทั้งแปดด้วย
โอ๊ย เจ้าคือใครกันเนี่ย ไปแล้วนะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แสงแห่งอัญมณี เรื่อ ฤทีสะเทือนพระสุธา เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาองค์เป็นไพฑูรย์เพทาย
ปล่อยเรานะ โอ๊ยปล่อยเรานะโอ๊ยปล่อยเรานะ โอ๊ยปล่อยเรานะโอ๊ยปล่อยเรานะ โอ๊ยปล่อยเรานะปล่อยเรานะโอ๊ยปล่อยเรานะ เธอทำอะไรเนี่ย
<laughs> ป้องกันไม่ให้เด็กดื้ออย่างเจ้าหนียังไงล่ะ <laughs>
เจ้าวงเว้นแล้วก็ปล่อยเราสิ บอกว่าให้ปล่อยไงปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อย บอกว่าให้ปล่อยไง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
หมื่นกล้า มีอะไรเหรอ
ขอเดชะพระอาญามิพลเกล้าท่านฤาษีอคีเมคาส่งสารมาบอกว่าได้องค์พระธิดาแล้วพระเจ้าค่ะ และตอนนี้ให้ประทับอยู่ที่อาสมของท่านฤาษีพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ เจ้ารีบไปตามแสงจันทร์มาเร็ว และไม่ต้องบอกให้ใครรู้ล่ะ รวมถึงลูกศรีวิชัยด้วย เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย เราจะไปกันอย่างลับๆ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ปล่อยเราบอกว่าให้ปล่อยเรารู้นะท่านได้ยินแกล้งไม่ได้ยินเหรอ ถ้าไม่รู้ก็จะตะโกนใส่แบบนี้แหละทำสมาธิไหวหรือเปล่าอืออ้าอืออ้าอืออ้า
<laughs> เหตุใดถึงเงียบไปล่ะ หมดแรงแล้วเหรอ <laughs>
กับแค่เชือกมนต์ขั้นต้นทำไมเราต้องหมดแรงด้วย
ท่านเทพมุกดา
รู้จักนามเราด้วยหรือ ท่านมาขังพวกเราไว้ทำไมกัน
<laughs> นี่ไม่ใช่การขัง แต่เป็นการปกป้อง การที่จะรวมพวกเจ้าให้เป็นหนึ่งได้ ก็ต้องผ่านการฝึกฝนก่อน
คิดว่าตัวเองเป็นใครกันถึงกาเราจะเป็นเด็กแต่ผมเรานะขาวกว่าท่านอีกนะท่านฤาษี
<laughs>
อีกอย่างคิดว่าเวทมนต์ตื้นขืนเช่นนี้จะกักขังเราได้อย่างนั้นหรือ
<laughs> ข้าเคยรู้จักคนอย่างเจ้า เย่อหยิ่งแบบนี้ละ เขาคนนั้นเป็นคนไหว้วานข้าเอง คงเพราะรู้กระมังว่า เด็กอย่างเจ้า ดื้อรั้นยิ่งกว่าใดๆ
เช่นนั้นก็ไปบอกเขาคนนั้นเถิดว่าเจ้าทำไม่สำเร็จ
<laughs> เทพมุกดา <laughs>
แม่ค่ะ คิดว่าถ้าราชาจะหายโกรธข้าหรือยัง
ข้าไม่รู้ ลองไปขอโทษเขาดู
ข้าขอโทษ
ทำใจ โกรธอีกนานอ่ะ
เจ้าไม่น่าหนีการซ้อม
ข้าแค่เจอรถไฟเลยวิ่งไปดู ข้าไม่ได้หนีการซ้อมสักหน่อย เอาเถอะท่านคงไม่เชื่อ เราถามหน่อยถ้าราชาชอบสิ่งใด เราจะมาง้อ
มนุษย์
มนุษย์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 
ท่านราชาอยากเป็นมนุษย์
มนุษย์มนุษย์มนุษย์
มันเรียกหรอ ทำไมล่ะ
พวกเราคือชนเผ่าที่โดนเลือดวานอนนักรบที่สู้กันบนฟ้านู่น
ที่มนุษย์เรียกว่าสวรรค์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เรามีร่างกายกึ่งคนกึ่งลิง ถูกหาว่าเป็นปีศาจ ใครๆก็รังเกียจ
ข้าเข้าใจแล้ว งั้นข้ารู้แล้วว่าจะให้สิ่งใด
โอ้ยวันนี้แดดดีจังเนาะ โอ้ย แดดดีจัง อืม เฮ้ย เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย
ไหนละขันวิเศษของเองอะ ข้าเดินจนขาลากแล้วยังไม่เห็นเลย เสียเวลาจริงๆ
โธ่ ข้าก็ฟังคนอื่นเขามาเหมือนกันแล้วนะ เฮ้ย นั่นมันไอ้ลูกเผ่าวานอนนี่หว่า
คราวนี้มันขโมยอะไรกันแล้วนั่น
ตามมันไปไหมล่ะ ไม่ได้ขันวิเศษ ได้ฝูงวานอนกลับมาแทนก็ยังดีวะ <laughs> ไป
ข้าให้
เพื่อมนุษย์ ให้ข้าทำไม
ข้าอยากขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจหนีการซ้อม จริงๆนะให้โอกาสข้าอีกครั้งเถิด ท่านไม่ให้อภัยข้า
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไปฟังมันได้หรือยังล่ะฮะ
เย้ ท่านราชายอมรับข้าแล้ว แม่จ๋าข้าดีใจเหลือเกินข้าจะไม่ดื้อแล้ว ไม่นะ
ได้ตัวหนึ่งแล้วเว้ย
เหลืออีกหลายตัวเลยเว้ย
ข้าไม่เอาแล้วขันวิเศษ ข้าจะจับไอ้ลิงพวกนี้แหละไปขายหมดเลย
ท่านราชา
ตัวนี้มันสู้ไว้เฮ้ย ไอ้
ไม่เราจะไม่ทิ้งท่านราชา เราต้องหนีไม่เราจะไม่ทิ้งท่านราช ไม่เราจะไม่ทิ้งท่านราชา ไม่